สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี พิเศษของ SingStation นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เราสองคนจะพาทุกคนนะครับไปตามล่าหา
item ลับนักร้อง
item ลับนักร้องนะครับถามว่า item ลับนักร้องคืออะไรหรือเปล่า
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวก็ต้องเกี่ยวกับเสียงสิคะพี่โจ้อืม
อ่าแสดงว่ามันจะต้องเป็น item ที่ทำให้เสียงของเราเนี่ยมันใสเคลียร์มากขึ้นนะครับผม
ใครอยากรู้ อี พี นี้ตามพวกเรามาเลยค่ะ
จ้า มาถึงบริเวณร้านสะดวกซื้อ
ค่ะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แถวบ้านมีทุกบ้าน
เดี๋ยวไปดู <laughs> ไปหา item ลับกันนะครับ ว่าในร้านสะดวกซื้อมีหรือเปล่านะฮะไป
อยากจะร้องดังๆให้เธอได้ฟังทุกวัน จะมีฉันและเดินเข้ามา
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ เยาวราชนะครับ มาตามหา item ลับนักร้องนะครับ วันนี้ก็ใส่แมสให้เรียบร้อยเยาวราชนะครับ
แล้วเราก็เจอแล้วนะคะเฮียอ่าสวัสดีค่ะ เฮียนี่เขาเรียกอะไรนะคะเนี่ย
หล่อฮังกล้วยครับ
หล่อฮังก้วยสรรพคุณค่ะ
ก็แก้ร้อนในครับ
แก้ร้อนในแล้วสำหรับเอ่อเสียงด้วยป่ะคอเฮอ
ครับ ประเภทนอนดึกๆก็ดีครับกินดีครับ
อ๋อเออเป็นผลไม้เย็นนะแบบช่วยให้
ใน สมุนไพรครับสมุนไพรเย็นครับ
สมุนไพรเอามันเป็นสมุนไพรนะคะทุกคน
มีมีคนบอกว่าหล่อฮังก้วยเนี่ยกินแล้วจะทำให้แบบเสียงดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าหมายถึงว่าทำให้เสียงชุ่มคอชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันมันกินมันชุ่มคอครับ
อืม
อ๋อแล้วแล้ววิธีการกินคือทำยังไงครับ
ก็ไปต้มครับก็เหมือนแบบ
อ๋อแล้วอันนี้ที่เฮียขายก็คือต้มแล้ว
เรียบร้อยครับ
อ่าเราเจอแบบต้มแล้วค่ะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้ถุงเท่าไหร่
ห้าครับ
ยี่ห้าบาท สิ่งที่เราเห็นตรงนี้คือ
ครับ
ชะเอมเนาะ
ชะเอมใช่ครับผม
ใช่ใช่แล้วเขาบอกว่ากินแล้วมันจะชุ่มคอจริงหรือเปล่า
อ่าชุ่มคอใช่ครับไปชงน้ำ
อืม
ก็ ทานได้ครับ
คือผมเคยกินตอนเด็กๆเนี่ย
ครับ
คือใช้เคี้ยวเอาเลยนะ
เคี้ยวเอาก็ได้ครับหรือว่าไปชงกับน้ำร้อนก็ได้ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเคี้ยวเอา อ๋อ
รู้สึกเจ็บคอเลยเคี้ยวก่อนลอง
เคี้ยวได้ใช่ได้ครับ
ได้เลย มันออกฤทธิ์แบบเลยใช่ไหมทำชุ่มคอตอนนี้เราเข้ามาหลังเราแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเราอยากรู้ว่าอันไหนที่บำรุงโดยเฉพาะเส้นเสียงเลยนักร้องอย่างซิงสเตอร์ทุกคนในช่องของเรานะก็เลยถาม
ใช่ครับใช่
เอ่อ
เฮีย
เท่าแก่
เท่าแก่เท่าแก่
เออเท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่ยังหนุ่มอยู่เลยนะคะเท่าแก่แนะนำตัวนี้มามันมันคืออะไรคะเท่าแก่
ก็ตัวนี้มันจะเป็นภาษาจีนเขาเรียกเอ่อชัยเตียจั่วหรือใบลิ้นฟ้าเนี่ยครับ
อ๋อ
อยู่ในฝัก
ตัวนี้ก็ช่วยเอ่อสำหรับ ให้ให้เสียงเราเรียกเสียงได้
โอ้ดีมากใช่เลยอ่ะอันเนี้ย
อันนี้อันนี้มีในเมืองไทยไหมครับ
ไม่ให้ อันนี้ในเมืองไทยก็มีครับ
อ๋อ
อืม ชื่อ
ชัยชัยเตียจั่วครับ
ใช่เตียโจ้
หรือใบลิ้นฟ้าค่ะทุกคน
อ๋อโอเคเอ้ย
เราได้แล้ว
เป็น item ลับที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะวันนี้เพิ่งรู้วันนี้เลยนะครับอ่า
โอเคจัดไปค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้ออกตามหา item ลับนักร้องนะครับเราก็ได้กันมาประมาณ
หกเจ็ดอย่างใช่อืม
หกเจ็ด อย่างนะครับ หกเจ็ดอย่างเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะลองทดสอบกันให้ดูเลย
ว่ามัน work หรือไม่ work ค่ะ
ใช่นะครับบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับว่า
หรือบางอย่างอาจจะดีจริงๆก็ได้บำรุงเสียงจริง
อ่าเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ อย่างแรกเลยนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ
ๆค่ะ
เราไม่ได้รับการโฆษณาได้รับการสปอนเซอร์อะไรอย่างไรนะครับก็คือยาอมแก้ไอตรา
ตักขาบห้าตัว
ตะขาบห้าตัว ห้าตัว
ตั้งแต่รุ่นตายายปู่ย่าตายายอ่ะฉีกชิมเลยค่ะพี่โจ
เออ
แก้ไอเราลองดู <laughs> สำหรับลูกปัดลูกปัดรู้สึกชุ่มคอหวานหวานในคอ พี่โจรู้สึกไงคะ ยัง
ชอบรู้สึกแบบอิ้ว
<laughs> สำหรับปัดพอได้นะทุกคนมันไม่ได้แบบขมอะไรเงี้ยแต่ว่าสรุปก็คือนักร้องที่ไออ่ะปัดว่าสามารถทานได้
เออ อืม อ่าไม่แน่อ่า
อืมอืมอะไรแบบนั้นสำหรับปัดนะสำหรับพี่โจรสชาติไม่ผ่าน
อืม
<laughs> อย่างที่สองสำหรับร้านสะดวกซื้อในวันนี้นะคะ
อืม
item ลับนักร้องก็คือมะขามป้อมค่ะ
มะขามป้อมเม็ดอัดเม็ด
ใช่เอาแล้วนะลองเลยนะคะทุกคน
เออ
พี่โจหนึ่งเม็ด
อืมกูเริ่มกลัวเริ่มกลัว
แต่เขาบอกว่า สูตรไม่มีน้ำตาลนะ sugar free นะคนที่แบบกลัวอ้วนก็ทานได้
เฮ้ยนี่มาเป็นอย่างนี้เลยเป็นนมอัดเม็ดเลยนะครับนมอัดเม็ดเลย
อย่าเพิ่งเคี้ยวดูก่อนเดี๋ยวฟันแตกอ่ะไป
ดี
อืม เหมือนบ๊วย
มันเมื่อมันมะขามอัดเม็ด
อืม
เฮ้ยดี มันเหมือนกับว่า เคี้ยวเลยอ่ะ
เอ้ยพี่โตเคี้ยวแล้ว
เฮ้ยอร่อย
<laughs> อร่อย
เหมือนเสียงจะ
เหมือนจะโล่งคออ่ะเออ
เออเหมือนจะโล่งคอขึ้นเฮ้ยอันนี้ item นี้ประหลาด item นี้ดี
โล่ง
item นี้ดี
โล่งคอโล่งจมูกเหมือนแบบให้โฟโลอืม
เออโล่งจมูกถูกต้องครับโล่งจมูกรู้สึกเหมือนเหมือนมีความแบบ มีความมีความเย็นเออ
สดชื่นอืมใช่
นะสำหรับ
เพราะปัดสำหรับพี่โจว่าไงคะ item
เพราะมะขามป้อมอัดเม็ดอันนี้นี่ work work ผ่านผ่าน
work สำหรับปัด work ทั้งรสชาติและ work ทั้ง taste ความรู้สึกในคอในจมูกดีมากค่ะสำหรับมะขามป้อม
โอเคครับสำหรับ item ที่สามนะครับก็ อันนี้เป็นเรียกว่า basic มากเลยทุกคนรู้จักนะครับก็เจอในร้านสะดวกซื้อเช่นเดียวกันก็คือ ขิงผง
ใช่
ขิงผงนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือไปต้มน้ำร้อนแล้วก็เอา
เทลงไปเลยแล้วคนอืมทานได้เลยค่ะ
ละลายลงไป อืม ทิ้งพวกบัวลอย น้ำขิงอ่าเผ็ดมันจะมีความเผ็ดซ่าๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะชุ่มคอแล้วมันจะ
น้ำขิง
work กับการร้องเพลงไหมมาแล้วนะครับนี่น้ำขิงนะครับก็ แอบให้แม่บ้านไปชงมาแล้วเรียบร้อย
<laughs> ต้มน้ำร้อนแล้วเทเลย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็น เราแบ่งกันชิมคนละคนละจิบ
อืม
โอ้ feel แรกที่รู้สึกเลยคือเผ็ด
เผ็ด <laughs> ไม่หวานเลยเพราะว่าอ่ารุ่นนี้เขาเป็นรุ่นไม่ใส่น้ำตาลเลยอืมซึ่งพริกไทยอ่ะ
ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เออคล้ายๆคล้ายๆอย่างนั้นใช่
เผ็ดร้อนเผ็ดเผาเผา
มันมีความแบบระคายเคืองนิดๆมันบาดบาดว่ะบอกไม่ถูก
อืมอืมเพราะว่ามันแสบๆถ้าสมมติว่าเราอ่ะเป็นแผลอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยปาคิดว่ามันอาจจะทำให้ระคายเคือง
เขาบอกว่ามีฤทธิ์ขับลมใช่ไหม
ขับลมก็นึกเอาแล้วกันนะคะลมด้านบนหรือลมด้านล่าง
<laughs> ขึ้นไปร้องเพลงแล้วแล้วขับลมเนี่ยก็อาจจะไม่ work นะ
<laughs>
รสชาติ รสชาติ
ตอนนี้ยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะ
ผม ผมว่าไม่ไม่ไม่ work
ปัดก็ว่าไม่ work
อ่าแล้วก็เอ่อความรู้สึกถึงความชุ่มคออะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะ
ไม่มี อืม น่าจะอยู่ในบัวลอยน้ำขิงอะไรเงี้ย work แล้วแหละแบบเพื่อสุขภาพน่าจะดี แต่สำหรับเอ่อนักร้องปัดว่าอาจจะไม่ไม่ค่อย work
อ่า อ่า ไม่ work อ่ะตืดนะฮะสำหรับ
ตืด
item ต่อไปเนี่ยเป็น item ที่จริงๆแล้วไม่ได้ไปหานะเพราะว่ามันเป็น เป็น
ของติดบ้าน
ของติดบ้านอยู่แล้วนะครับก็อันนี้แต่ว่านี่จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าเป็นน้ำผึ้งที่เขาเรียกว่า Manuka honey นะครับ Manuka honey เป็นน้ำผึ้งที่มาจาก ผึ้งออสเตรเลีย
ราคาก็จะสูงนิดนึงแต่
คิดว่าน่าจะเป็น พันธุ์ของผึ้งพิเศษเนี่ยที่ที่ให้น้ำผึ้งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม โอ้ดีเลยอ่ะอืม
เยอะ นะแล้วก็อันนี้อันนี้ที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยพอเจ็บคอจะใช้อันนี้
อ่า
อ่า
ลองดูซิว่ามันจะดีกับเสียงเราไหม
แล้วลองดูเลยแล้วกัน
ลองคนละครึ่งช้อนค่ะ
นะแจกช้อนก่อน
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
<laughs> เอาพี่โจ้ตัก
มันลักษณะมันไม่ใช่เหมือนกับน้ำผึ้งปกตินะ
มันไม่เหลวอ่ะมันเหมือนหนาแน่นกว่า
มันเป็น มันเป็นครีมอย่างนี้นะครับนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะเป็นครีมนี่
อืม
Manuka honey นะครับ
อารมณ์เหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะเขาเรียกว่า สังขยา <laughs> texture เหมือน
เหมือนเหมือนคล้ายๆคาราเมล
เออคาราเมลค่ะคาราเมล
เออคาราเมล
เอาแล้วนะคะ
แล้วก็อะไรนะ
เออ อืม
<laughs> เป็นไงรู้ป่ะ อืม
อร่อยให้มันละลายลงไปในคอแบบค่อยๆอร่อยมาก
คือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวความชุ่มคอเลยนะอร่อยก่อน
<laughs> อืม ค่ะโอเคสรุป
เข้าใจเข้าใจแล้วว่าทำไมหมีมันถึงกินน้ำผึ้ง ทั้งนั้นที่มันเป็นรสหวานนะแต่มันรู้สึกเย็นในลำคอมากเลยนะครับ
อืมมันก็เลยเหมือนแบบช่วยในเรื่องอนุมูลอิสระปัดว่ามันลึกล้ำรสชาติมันลึกล้ำนิดนึงแต่อร่อย
อืมแต่อร่อยใช่สามารถแบบกินเป็นกินเป็นของเล่นได้เลยอะ
อืม อืมถึงหวานฉันก็ยอมอะไร
ความเผ็ดเผ็ดเมื่อกี้หายไปเลย
อืม <laughs> เหมือนล้างทุกอย่าง
หาย หายไปเลยใช่
พี่โจว่าอ่าน้ำผึ้ง work ไหมคะ
พี่จะว่า work
สำหรับปัดแปลว่า work
อืมแต่ว่าต้องแบบอาจจะต้องผสมกับน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำผึ้งข้นๆเนี่ยบางทีอาจจะเข้าไป ติดนะเข้าไปแบบทำให้เรา
หรือว่าให้ให้เวลาเขานิดนึงหรือดื่มน้ำอุ่นตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอะไรแบบนี้
มันเกลี้ยง
อ่าอ่า
อันนี้ปันรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ปันรู้สึกงั้นจริง
อ่า ไม่หรอกเพราะว่าปัดอาจจะกินไปแล้วสี่ขนาด อันนี้ให้ผ่านอันนี้ให้ผ่าน
ค่ะ น้ำผึ้งผ่านค่ะ
item ลับนักร้อง ต่อไปนะครับ อันนี้ไปได้มาจากเยาวราช
ใช่ไปได้มาจากร้านขายยาแผนปัจจุบันและแผนโบราณอยู่ร้านเดียวกันเลย
อืม ใช่อ่ะให้ดูนะครับ เดี๋ยว ก็คือว่าอันนี้คือชะเอมนะครับ คนเห็นเป็นกิ่งๆเป็นไม้ๆแบบเนี้ย
เหมือนกิ่งไม้
อาจจะแบบเฮ้ยไม่เคยกินว่ะแต่เอ่อเป็นส่วนผสมของลูกอมหลายชนิด
อืม
นะครับ ที่เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า licorice
licorice อืม
อ่า licorice นะครับคือคงทุกคนคงอาจจะเคยได้ยินนะผสม licorice licorice นะครับ
อืม
เวลาเป็นลูกอมแล้วมันจะทำเป็นสีดำๆเข้มๆ ก็เมื่อกี้ได้ถามที่ที่ถามที่ทางร้านมาเขาบอกว่าวิธีการคือให้ต้มแล้วก็กินน้ำมันนะครับ
อืม ค่ะ
หรือ เคี้ยวเลย
อืม
เคี้ยวเลยแล้ว
จริงๆที่ร้านที่เราไปตะเกียเราเคี้ยวกันเลยนะ
เออ
อืม
ใช่ใช่แล้วมันก็จะมีความมันจะขมมันจะมีเหมือนน้ำขมออกมา แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะชุ่มคอ
อืม หวาน
อืม
แต่วันนี้ค่ะที่เรากลับมาถึงบ้านเราก็เลยใช้วิธีแบบที่เอ่อเภสัชเขาบอกว่าต้มต้มน้ำต้มต้มมาเลยเราก็เลยต้มมาเรียบร้อยแล้ว
อืมนะ อื
อืม
ม
very good
เฮ้ย
เฮ้ยดีมาก
เฮ้ย
หวานมาก
เฮ้ยอันนี้คือแบบอันนี้คือสุดยอดอันนี้คือเฮ้ย
หวาน ใช่แล้ว
รสชาติเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือน เหมือนตอนเด็กๆอ่ะที่เวลาเราอมดินสออ่ะ
หึ
แล้วกัดดินสออ่ะ
มันมีกลิ่นไม้
มันมีความหมาย
<laughs> จริงด้วยเหมือนกับดินสอ
เลย กัดดินสอใช่รสชาติมันจะเหมือนกัดดินสอนะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอหลังจากที่ขมผ่านไปว้าบปั๊บคราวนี้หวานเลย
ชุ่มคอกว่าทุกๆอันเลย
เออจริงๆครับ
อันนี้เหมาะกับนักร้องมากนะคะสำหรับปันเหมาะเหมาะเลย
เอออัน
รู้สึกสบายคออ่ะความรู้สึกดีอ่ะ
เออแปลก เออแปลกแปลกแปลกนะครับอันนี้ก็
แต่ว่าอันนี้ก็คือผ่านมาก
อันนี้ผ่านเลย แนะนำแนะนำชะเอมนะจ๊ะชะเอม
เอาละค่ะมาถึง item ลับนักร้องอันต่อไปเลยนี่เขาเรียกว่า
ชื่อยากเหลือเกินนะครับ
ภาษาจีน
ชัยเตียจั่ว
จั่ว
อ่าชัยชัยเตียจั่วนะครับหรือว่าต้นเขาเรียกอะไรเพกานะครับบางคนก็จะมีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลิ้นฟ้าเนี่ยเรามีเหมือนหางปลานกยูงอ่ะ
ชัยเตียจัว เพกา ลิ้นฟ้า
บอกไม่ถูกเป็นเยื่อๆใสๆนะครับอ่า
อืม ค่ะอย่างที่เฮียแกบอกนะคะที่ตอนที่เราไปเยาวราชก่อนหน้านี้อ่ะแกก็บอกเราว่าอันนี้มันเป็นช่วยเรียกเสียง
อืม อืม
เพราะว่าเราสองคนถามว่ามันมีอ่าสมุนไพรตัวไหนที่แบบเกี่ยวกับเส้นเสียงจริงๆไหมเฮียแกก็บอกว่าเนี่ย
อืม เออ อันนี้เลยอันนี้เลย
เขาบอกว่ามีคุณอ่าคุณสมบัติช่วยเรียกเสียง
อ่าไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเหมือนย่า
ได้มาแล้วครับนี่ก็คือน้ำต้มจาก ไชเตียจั่วนะครับ
หรือเพกาค่ะ
อืม
ก็สีเหมือนน้ำชาเนาะ
สีเหมือนน้ำชาปัดถ้านี่เป็นเหล้านี่เราเมาไปแล้วนะเรากินไปกี่แก้วเนี่ย
ใช่กี่ช็อตละมึนแล้วนะคะนี่เอาเราดมก่อน
อืม
ปัดว่าเหมือนหญ้า
มันคุกอยู่ในกองฟางเนี่ย
อืม ชากินอ่ะ
ต้องลองต้องลองเอาจริงต้องลองเพราะบางทีอ่ะมันเป็นกลิ่น
อ่ะ แต่รสชาติอาจจะดีก็ได้
อ่ะงั้นเชียร์หน่อยฮะ
เชียร์ค่ะชิมค่ะ
ไชเตียจั่วครับ อยู่ในกองฟางกลิ่นไม้ไม้กลิ่นฟางฟางหญ้าอ่อนๆเออหญ้าแห้ง
หญ้าแห้ง อ่อนๆบอกไม่ถูกแต่ว่าปาคิดว่าอันนี้เขาน่าจะเรียกเสียงในในความรู้สึกอาจจะไม่ใช่แบบรู้สึกชุ่มคออ่ะ
ๆอืม
อาจจะเหมือนเป็นสมุนไพร
อืม
ช่วยภายในอันนี้เฉยๆ
อันนี้เฉยๆเอาเอาเป็นว่าอันอันนี้อาจจะไม่ยังไม่
อืม
recommend แล้วกัน
ค่ะ
อ่าอ่ะใคร
อาจจะต้องทานเยอะหน่อยอะไรอย่างนั้น
เออหรือใครหรือใครมีข้อมูลนะครับว่าไอไอเจ้าชายเตียจั่วเนี่ยเขาเขาทำยังไงใช้ยังไงแล้วแล้ว work ไงก็ ก็คอมเมนต์ลงมา
คอมเมนต์ลงมาด้วยนะคะแต่สำหรับเราสองคน
อ่า เราจะก็เฉยๆ
เฉยๆค่ะ
มาถึง item สุดท้ายแล้วเราเก็บไว้สุดท้าย
เพราะว่ามันเหมือนเป็นพระเอกของเราจริงๆอันเนี้ย
เออเพราะว่าที่ที่เราบอกว่ามันเป็นพระเอกเนี่ยเพราะว่าเราได้ยินคนพูดมาเยอะ
ค่ะ
ว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมัน work นะครับแล้วก็มันทำให้เอ่อชุ่มคอ มากๆเลยแล้วก็ใครที่แบบว่าเหมือนมีเสมหะหรือว่ามีรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์
อืม
กินอันเนี้ยเราจะช่วยช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะสำหรับลูกปัดนี่ก็คือคุณย่าต้มให้ทานตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยพระเอกจริงๆ
อ่าก็คืออะไรครับคุณปัด
อืม หล่อหางกล้วยค่ะ
หล่อหางกล้วยแต่อันนี้อันนี้จริงๆมันเป็นผลกลมๆนะฮะแต่นี้เราเอามาต้มและเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็กลิ่นนะค่อนข้างประหลาดมาก
ค่ะ กลิ่นไม่ดีค่ะ
กลิ่นไม่ดี
มันมันพี่โจบอกว่ากลิ่นมันคาวๆปะ
กลิ่นมันเออมันเหมือนกลิ่นบอกไม่ถูกเหมือน
อืมแต่มันไม่ได้คาวขนาดแบบปลานะทุกคนมันก็จะแบบกลิ่นสมุนไพร
เออ ใช่บอก
ที่ไม่หอม
บอก
<laughs> สมุนไพรที่ไม่หอมค่ะทุก
ที่เยาวราชเนี่ยคือเป็นผลเลย
ค่ะ
ก็คือเอามาอบแล้วก็ต้ม
อืม
ไปนะครับแล้วก็บางทีที่ร้านยาจีนเนี่ย ก็คือมีเป็นลักษณะเป็นผง
ใช่เป็นก้อนอัดก็มีที่เราเคยกินนะคะ
อ่าแล้วก็เคยเห็นที่ดอยคำ
อืม
อ่าดอยคำนะครับก็เป็น
ก็ทำมาเป็นกล่องเลย
เป็นกล่องเลยเป็น ยู เอช ที เลยนะครับเป็นผสมกับจิงโกะผสมกับใบแปะก๊วย
โอ้โหอันนี้น่าจะดีที่สุดต้มอ่นๆดื่มอืม
น่าจะดีที่สุดุเอออ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ค่ะชน <laughs> โอเค
เชียร์ รู้สึกถึงความเย็น
ปัดว่ามันชุ่มชุ่มคอมัน
รู้สึกถึงความเย็น
ปัดว่ามันดีมาก
ที่มันมีฤทธิ์เย็นพลังหยางหรืออะไรเขาเรียกอะไรกันบ้าง
อะไรแบบนั้นนะคะอืม
อ่าสำหรับโดยเฉพาะเช่นคนที่เป็นพวกร้อนในหรืออะไรพวกเนี้ยผมว่าน่าจะ
เหมาะมากเหมาะมากช่วยเรื่องคอของเราด้วย
work มันรู้สึกว่าเราสบายคออ่ะ
ใช่แล้วรู้สึกดีด้วยถึงแม้กลิ่นมันอาจจะแบบไม่ไม่เป็นที่น่าพิศวาสเท่าไหร่
เออ เออ อ่า
<laughs> เออแต่ว่ามันก็พอความรู้สึกที่ดื่มลงไปมันดีมากเลยดีมาก
อ่า
พี่โจ้เหรอคะว่า
พี่เชื่อว่าผ่านครับรอหางกล้วย
ค่ะ ลองกล้วย
เฮ้
ผ่าน
<laughs> ก็ผ่านมาแล้วนะครับเจ็ด item
<laughs> ใช่ค่ะพี่โจเราก็ไปตามหาที่สะดวกซื้อไปถึงเยาวราชเลยนะคะ
อ่าแล้วก็ตามหาในในครัวในครัวเรือนของบ้านเราเอง
<laughs> ตู้เย็นบ้านเราก็มีค่ะ
อ่าทีนี้ครับก็คือว่าทั้งหมดเจ็ดอย่างเนี่ยนะครับก็เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ลูกปัดนะครับก็
ใช่
อาจจะ work กับผมหรืออาจจะไม่ work กับคุณก็ได้หรืออาจจะ work กับคุณแล้วก็ไม่ work กับผมก็ได้นะครับ
ค่ะ แต่ว่าความคิดเห็นของเราก็คือเราใช้เสียงเราก็เลยได้ทดลองให้ทุกคนได้ดูว่าเออคนใช้เสียงเขารู้สึกยังไงอะไรแบบนี
อ่า เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเกิดว่าสมมุติว่า
้
Singster ทุกคนไปเจออย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำว่าให้ลองก่อน
ค่ะ
ว่ามัน work หรือเปล่าอ่านะ
อืม work กับตัวเองหรือเปล่า
ใช่อาจจะไม่ work ก็ได้นะครับ
สำหรับใครที่รู้สึกไม่สบายเจ็บคออะไรเงี้ยปัดขอแนะนำให้ไปหาคุณหมอก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เรานำมานำเสนอวันนี้ไม่ใช่ยานะคะ
อืม
ถ้าใครรู้สึกไม่สบายไปหาหมอก่อนแล้วค่อยว่ากันในเรื่องตรงนี้สิ่งสมุนไพรอย่างนี้เนาะ
อ่า ใช่เนี่ยลองเอาลองหาพวกเนี้ย
อืม ใช่ค่ะ
ไปเป็น item ลับส่วนตัวของคุณดูนะครับเพราะว่าใครจะรู้มันอาจจะถูกกับคุณก็ได้
ใช่ค่ะอาจจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจแล้วก็รู้สึกสบายคออะไรแบบนี้เนาะอืม
เนาะ เออก็คือเป็นลับเฉพาะเฉพาะของเราอ่ะ
เราถึงบอกว่ามันเป็น item ลับนักร้องไงคะ
อืมนะครับแล้วก็ ไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะนักร้องด้วยนะครับสำหรับคนทุกคนที่ใช้เสียงหรือว่าใครก็ตามใครก็ตามอย่างเช่นคุณครูอย่างเงี้ยที่พูดอยู่หน้าชั้นที่ต้องเออใช้เสียงเยอะๆพูดเยอะๆแล้วก็โอ้โหเรารู้สึกว่า
ใช่
แหมคอเรานี่มันล้าเหลือเกินมันใช้เสียงเยอะเราอาจจะต้องอาจจะลองนะครับเอา
อืม ต้องบำรุง
เอา item ลับของนักร้องจาก SingStation เนี่ยไปลองดูนะครับ
สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ พวกเราสองคนพี่โจ้กับลูกปัดก็อยากจะขออนุญาตอวยพรทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงเฮงค่ะ
ครับซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใจ
สินนี้หัวชาย
นะไหนลองซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้แบบ SingStation เนี่ย
สินเจียอยู่อี สินนี้หัวใจ
ซินเจียอยู่อี ซินนี่หัวใจ ไม่ work
มันจะแตะแตะแตะเอียตัวตัวกันอันนี้ปัดไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ฝากทุกคนสำหรับ SingStation ด้วยนะคะ
ครับยังไงก็ ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อี พี เต็มหรือ อี พี พิเศษแบบนี้นะครับรวมถึงเพลง cover ใน Channel SingStation ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
Station ก็อยากจะร้องดังๆให้เธอได้ฟังทุกวัน จับมือฉันแล้วเดินเข้ามา